คำสวดมนต์ความเพียรหาจากพระยอดลอยครั้งที่82วันที่25มีนาคม2568ครับ82วันที่25มีนาคมวันนี้เป็นครั้งที่82วันที่25มีนาคม2568ที่ข้าพเจ้าชุตจอนใช้เครื่องขอถวายเสียงสดที่พระศุภริตทร์พะเมืองตามถวายเป็นพระบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายข้อจิตของข้าพเจ้าตรงตั้งมั่นมีสติลึกได้มีสมาธิจุดจอนอาฆาตประธานบุตรศุภริเทร์ ทีนสุนมเทวดาสมันตาจักรวสุอาตารชนเทวดาสัทธรมรมีราชตาสุนันตุสักขโมกังสักขามจารุเปขิริสิคตะเตจันตลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจขามีจรุหะค้าห้นเนพีหามวัตถุเคเตภูมาจะยันตุเทวาชลธาะาวิสมยะขะคาริานาคาสันทิสันตาสันติเกยมุลิวะอาจานางสัทุโเมสุนันตุธรรมสกกาโรยพันตาธรรมะสกกาโยยามพันตาธรรมสกาโยพันตาบทที่สองบทปูชานตาอิมินาสการินาพุทธังอิปูเชยามาอิมินาสการ บทที่สามบทกับาวพระไตรปาฎสมมาสมุทโธพระควาผู้ทางพระควาตังพิวาเทมีสวาขาโตพระควาตาโมธรรมังนามาสามีสุปฏิปันโนพระควาโตสาวะกสังโคสังขังนามามิ บททสีบทสธรมกาสิทิถานโมตัสสภควโตรหัตสมาสุรุสสะโมตัสสภควโตรหตสมาสพุรุสสะโมตัสสภควโตรหตสมาสปุรุสสะบทสุดที่ห้าบสวไตสนาครถาผู้ทางสนังกษามิทมังสนังกษามิสังขังสนังกษามิทุติยมปีผู้ทางสนังกษามิทุติยมปีทมังสนังกษามิทุติยมปีสังขังสนังกษามิตติยมปีผู้ทางสนังกษามิตติยมปีทมังสนังกษามิตติยมปีสังขังสั บทบสสัจจิยคถานาที่เมสรังอัญญพุโธเมสางวังเอตะสัจเชนะสทิเมตุสัพพาหนาทีเมสางอัญญธัมโมเมสรางวังเอตนะสัจเชนะสทิเมตุสัพพานาที่เมสงอัญญสังโฆเมสางวังเอตนะสัจเชนะสทิเมตุทัพทาบทที่เจ็สมหาสังสุตเอเมสูตังเอกัมยำขาสเกสุวิหารติกาปิฎงสมิมหานิพาตาพิทุกังสติงปะจาปติทิพุสิสเพวะอหันติาสัิจะโลกกาถาตห สักกายิกานางเทวนางเอตัพย์โหสิสอยังโขปพระควาสเกสุก네วิธาติกรเปรีภงสมิมหาเนมมหาตาปิตุขแห่งนี้สัตหิงบจัมภิทิพิภูสัตหิสเพวะละกษณ์เดชทัศนีจารุกาธาตุวิเทวตาเยาภูเยนัสานิวิตาโหติพระควันตังทัาสนัญญาพิภูสั่งจะเยนุนนามยามปีเยนาพระควาเตนุปะสังกับเมยามาอุปสรรมิชวาพระควาโตสัติเกปาเจกะถาพัสเสยามติอัลโคตาเทวตาสยยะถาปีมาลาภาะวาปุริโสสัมมิชิวาภาหังภาษาเลยยะสาภาษาลิตังวาภาหัังสมมิเเชยะอว เมวะสุทาวเสสุเทเวสุอันตรหิตาพระควณโตปรตุลโตตุลของสุอัตตะโคตาเทวตาพระควรตังอภิวาฒน์เทตวะเอกมันตังอัถังสุเอกมันตังหิตาโคเอกาเทวตาพระควณโตสติเกออิมังคาถังอภัสิมหาสมัยโวปนสมิงเทวกายยสมาคตาอาคัตัมหะอิมังค์ธรรมสมยังคักษิตาเยวะอปราชิตาสังขันติอโคอป布拉เทวตาพระควณโตสติเกอสติเกออิมังคาถังอภัสิตันตาพิฆวสัมมาหังสุจิตตังอัตโนอุชุกามะกังสุสารถิวะเนตันิคาเทตวะอินทรัยนิปัทะตาติ อธิโขอปราเทวตาพระพุทโธสถิเกอิมังคาถังอภาสรีเชตวะขีลังเชตตะวะปรีครังอินทขีลังโอหะจมัตเมชาเตจารันติสุทาวิมาราสุจักุตาสุทันตาสุสุนาคติอธิโขอปราเทวตาพระพุทโธสถิเกอิมังคาถังอภาสรีเยเกจิพุทธังสนะนังคตาเสนาคาเตภวิสันติอปุยญภูมิมหายามนุสังเทหังเทวกายังอปริปุริสันติติอธิโขพระขวะพิขุอมันเตสิเยภูเยนาพิขเวทัสสุโลกาถาตุสุเทวตาสันนิปุตาโหติปถาคตังสัััะิิขุสงจเป เตพิคเวทไอเหสุกุลอติตามัทฐานังอัลทั้งตัวสมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระควรตานังเอตัปลมาเจวะเทวตาสันนิปริตตาไอเหสุกเสยยถาปิไมหังเอตระทิเยปิเตพิคเวทภวิสันติอนาคตตามัทานังอัลทั้งตัวสมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระควรตานังเอตัปลมาเจวะเทวตาสันนิปริตตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสสามิพิคเวเทวกายานังนามนิกิตติยิสสามิพิคเวเทวกายานังนามนิเทสิสสามิพิคเวเทวกายานังนามนิตังนาสสมนติิัเอ พันเตติโขพิขูภควัโตปจัสโสสุมพัวาเอตัทโวจะสิโลกันมนุสามิจะถาภูมามาตสิตาสเตเยสิตาคิริขพลังปะหิตตาสมาหิตตาปุถุสีหวัสารีนาโลมหังสามพิสัมพุนโอธาตมานัสสุทเทวิปัสสันมาราภิโยปจาวะเสยเจตวะวบดีกะปิโตวิตตโตอมิติจิสตาโตเกสันเนลเตเทวกายาภิตะเตวิชานาทพิโวเตจตตาปะรุะปกรุงสุตมภิรุษสัสสนางเตสัมปะตุลหุอายานังอรุสานัสทนังอเปเกสตัมมัทธคุงสัสังอัฏฐสัตตังสตังเอกสัสส นาอมรุษานะคับมาทสงอเปเกนต่มาทสงของที่สาสภางพาเอาหุ <ati> ่นเจ้าสพาพิยรยวิชมานะจุมมาตโตมัตยิสชาสาวเกาเนรเตเทวกายอภิกตาเตวิชาัพิวโรยีวังคิตยิสามีขิราหีรูปุพภะโสสัาสาวะขาภูมิกะปิดับวะีมัตโตชติมัโตวนะมัโตสัสนโนมทัมนาพิุมิขุนางสมิติงวะรังชัสหัสาเหตมาว่ตาจะขันนะเลยีมัตโตชติมัโตวนะมัโตสัสนโนมทัมนาวิุมิขุนางสมิติง ซาตาสกิะต <Net> ิสหสายยขานาะต่วโนอิทีมัโตชุดติมันโตวันะมัโตซาสินนมวธนาพิกมพิขุนังสมิติวังอิเจตอิเจเตโซลัสสหสายยขานะตโนอิทีมัโตชุติมันโตวันะมัโตซาสนนมธรนาพิกมพิขุนังสมิติงวันัง เวสสัมมิตาปจัสตายะข่านางแตะเวนุอิติมันโตชิติมันโตวันามันโตสัรสินโนมธามุมนาพิกรมพิคุณนางสมิติงวังคุณพิโรราชกิโกเวปุรัสสันิเวสนังพินโยนางสตาสหัสสังจะข่านางปายิรุปัสสติกุลพิโรราชกิโกสุปกคะสีมิติงวังปุริมันจัติที่ตั้งราชทาตตลสปัสสติกะธนพมานางอธิปติมหาราชจะสัุปุตตปิตัสสภาวงอินธนมามาภราอิทิมนโตชุติมันโตวันามันโตสัรสินโนมธามุมนาพิกรมพิคุณนางสมิติงวังทักขินจะที่ตั้ง มันจะทีสังราชวิรุปโคปสัสสตินะครนางรติปติมหาราชเจ้าสิโตปุตตปิตตสภาพวอินทามามหลอิทิมโตชุติมโตวนะมโตสัสนมทันาภิกมุขุนางสมิติวลาอุตตรันจาทีสังราชกุเบโลตปัสติะานงิปติมหาราชเจ้สิตโตปุตตปิตตสภาพวอินทามามหลที่มโตชุติมโตวนะมโตสัสนมวันาภิกตมุขภุนางสมิติว่างปุริมาทิปัริปุริมาทิสามตัลถด้าขีเนนะวิรปคกปชิมนะวิรูปะ ศิสาทันทารมนาอาฐังสุวรรณิกาปิฎฐเวเตสังมายยาวิโนทาสาอาคุวัจนิกาสถามายาคูเวนทุเวนทุวิภูจะพิภูโตศาสัญธโนกามาเสโตจักกิจทุคันทุนิคันทุจะปัญโทโอปะมันโยจะเทวสูโตจะมัตติเจตสังโนจะคณะโพนาโลมรสาธโนสัพโออาคุปจะสิโขเจวติมพัลูสุยวัชสะเอเตจันเยจราชาโนคันทภาสหราชพิโมธนามไมพิกุมพิคุนังสัมปิติงวังอาฐางคูนภาษานาคาเวสาราสหัสสกกากัมพรสสะ ตะระอาคูปยาคาสหายติพิยามุนาทาตารถ่าจะอาคูนาคาสะสิงโนเอราวันโนมหานาโคสกพคัมสมิติงวนังเยนะคาลาเชซาสาหาันติทิพาธิชาปัคขิวิสุทธจัคคูเวหายสาวเตวนาชปัตตาจิตดาสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตถานาคาราชานมาศิสุปันาโตเขมามากาสิพุโธสันหิวาจหิอุปหะอุปวะหะยันตานาคาสุปันนณาสารนามกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสัพ มูังอสุราสิตาพาตโลวัต,ตเตอร์เตอ์ที่มันตััสริยินโนกรัญชาหมากเสมาอสุราธานะเวขาสาวิปจเจต,ติสุจิติจาาปหาราโทมนามุจีสหสัสตันจ่าปริปุตานางสัพเพเวรนจนามการสนาคิตวาพระลิงเสนางลาขุมุทธภพ ปาขามุงสมโยธานิพันธ์เตพิกุลังสมิติงวนังอาปูจเทวะบริพีจะเตโชวายโยตถาขามุงวัลุนาวัลุนาเทวะโสโมเจยสาสาเมตตากรุงนากายิกาอาคุเทวะสัสิโนเเสเตชะากายาสเพนะนัตตะวบหนุ่มที่มันโตชิ่ติมันโตวนนมันโตสันุนบุญารรมนาพิกมุงพิกุนังสมิติงวนัง เวนทุนจัดเทวาสหะลีจะอัสมาจัตุเวย์มาจัตุสุยัสุปนิสาเทวาจันทามาคุรักขิตาสุยัสุปนิสาเทวาสุยามาคุรักขิตานะคะตานิปุรักขิตะวาคูมันทวาราหกาพสุนังวัสดุเศโทสกุปรคาปุรินทะโถทะเสติทะทากายาสัพเพนันตตะเวนโนอิทิมาโต้ชติมาโตวะนันมาโตสัตสินโนมันเทมนาพิกรมพิขุนังสมิติงวะนังอัถาคูสาภูเทวาชรามาคิสิการิวะอริทักกาจัโลชาจัอุมอุมาบุกพานิพาสหะะธัมาาาจจจออตุุุเเนชกสลยระ ยะลุจิลาอาคูอาคูวาสวาเนสินโนสเตเตศรัากายาสัเพนะนะแต่วรนณุอิทิมโตชิติมโตวะนะมโตสศิโนมุทธะมนาภิกรรมุงพิขุนังสัมิติงววลัง สมานามหาสมานามนุษสามนุษสุตตมาทิตาปทุสิกาอคูอคูมันุปทุสิกาอถาคูหัรโยเทวเยจโลหิตวัสสโนปะละคาหมาปะละคาอคูเทวัสสิโนสัสเสเดชะทากายาสเพนะนะตะวิโนอิทธิมันโตชิติมโตวันัมโตสัสินโนพระธรรมนาพิกมุงพิกุนังเสมิติงวงนางสุกากรุมหะอะลหะอคูเวไคณนสสัสหะโอคาตะคยิหาปัมโมคาอคูเทวปิจักขนาสถามาตาหัรฆะชามิสกาจะยสัสสิโนธานะยังอคับชุนโนโย ศิสาอภิวรสติสติากายสเพนะแต่อโนที่มโตชิตมโตวันน้นมโตสัสินโนวันาราภิกมุภิขุังสมิติงวะนางเขมียาตุสิตายามาการากจะเจสิโนสัมกิการลมัเสถาโชตินามาจะอาสวานิมติโนอาคอาทาคปลันิมิตาสายเรเดทากายาสเพนานะแต่ิมโนนามันวายเยนะอาคันชุงเยจันเยิสาสหปุธชาติมัคขีลังโอคาตินนะ นาสวังทาเขมุฆะตลังนาคังจันทวะอสิตาติตังสุภามาปรมาโตจัดปุตตาอิธิมาโตสหัสสานังกุมาโลติโสจับโสปคัสสมิติงวะนางศาสสะพามะโลกานางมหาภัพมาพิทัติมาพิติทัติอุปปันโนชุติมาโตพิ่อกามโยสัตสิโสทเสธาอิสราอังคุปเจกวัสวัตติโนเตสันจามัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตยัสเพอภิกเตสิเทเทเวสัพพามเกสศสนละนามาลัสเสนาภิกามิปจั ปัสสัคกันหสะสัคมันที่ยังเอถักันทะถักพันทะถักราคีนะพันาาธะวัตถุโวสมันตาปริวัลเ თ ะมาวุมมุจิถาโกจินังอิติตถา,ามหาเสนกันหักส่นังอเปสยิตปาน,นีนาตะละมหาสจัสลังกตวาเพร่าว,วังเจถาปะวุสโกเมโคธานันโตชวิชุโกตถา,าสโสปัจจุทาวติสังคุโทอสัยยังวเสตจัจสรรพมิญญายคิชมานะจัคุมตตาตัโตอมติยิสถาสาวกเกศไนรเตมาลเสนานาพิกันตาเตวิชานาสติโกโว เตจะตัปปมากระลงสุตตะวะพุทธศาสสานังวีตะราเคหิปักะมงในสารลบมปิอิชายุงสเพวิชิตะสังขมาพยาติตาสันสินโอมุทันติพระพูเตหิสาวกาเตชเนสุตตาติประสวดที่แปดปสวดธรรมจะกลับวันสวดเอวเมสุตังเอกังสมบยังพคะขภาสียังวิตางที่อิศิปันเนมิคาทะเยตะโคภะควาปจาวะคีเยพิคุอามันเตสิเทวเมพิคเวอันตาปะพชิเตนะ นาเสวิตะพายโยจายังกาเมสุกามัสุขัิกาฬิโยโคฮิโนคัมโมปุชุชนิโกนาฬิโยอนัชสันฮิโตโยจายังอัตตกิลามนาทายุโคทุกขอนาริโยอนัชสันฮิโตเอเตพิคเวอุโภอันเตอนุปคมามิชิมาวิถีทา โภอันเตนุปขมามจิมาิาาคาเตนะพิสัมพุทธาจะคุกกันนยนักานิยุปสมัยญาพิญญาสมทาานิพานยสวติสมาจาสาพิุมมจิมาบิาาคาเตนะพิสัมพุทธาจะคู่กันนยานักานนิยุปสมัยญาพิญญาสัมภทญาานิพานยะสงวรติอายามิวะลิโยะฐานทโกมโจาที่ทางสมาธิสมาสังกปสมาวจาสสมารังปโตสมารชิวสมาวจมมสมาสติสมาธทิอายังโโสารพิคุมัจิมาบิธาถาคาเตนะพิสัมพุทธาจะคูุกันนยานังกานิุป ทุกขาโทมัสสุปายาสาปีทุกขาดอภิยหิสปโยโคทุกโกปียหิวิปโยโคทุกโกรยมปิฉังนรภัติตมปีทุกขังสังกิตเตนะปัจจุธาอขันธาทุกขาอีทังโขปนภิเขเวทุกขสมุทโธโยลิสจังยายังตันหาปโนโภไพพันธินทิราคัสาคาตาตันตตันตาพันธินทิสยะทิถังกามตันหาเพราะว่าตันหาวิภาวตันหายีทางโขปนภิเขเวทุกขันอิโรโวลิสจังโยตัสายิววตันหายาอาศสัตวิราคานิโรโทจโขปฏิ นิสังโฆมติอนัลโยอิทังโปนะพิคเวทุขันิทุขามินีปฏิปทานเสจังอายะเมวะอริโยอัาิโกมโคสัจะทิฏานสมาทิฏิสมาสกโปสมาววจาสมากรรมโตสมาอาชิวะสมาววิมุตสมาสติสมะให้อิทังทุขังลิสัจจติเมวิโคเวบุเพออนุสุสุทธเมสุจธคขงทัพที่ยนังทัพที่ปัญญาทัพทีวิชาทัพที่อโลโกทัพที่ตังโฆอปนิทังทุขังลิสัจจังปรินิันติเมพิโคเวบุเพอนุสุตสุทเมสุทจขงทัพที่ยานังท ท้าพิวิชาทาปฏิอโลโกทาาฏิอีทางทุกขสมุทโยลิสจันติมีิโวบุเพอานุสุิสุธรมิสุจขงทาปพิยานังทาพิปัญญาทาพิวิชาทาปฏิอโลโก้ทาปพิตังหวไปทางทุกขสมุทโยลิสจันตมหาสติเมิโวบุเพอานุสุิสุธรมิสุจขงทาปพิยานังทาพิปัญญาทาปพิวิชาทาปพิอโลโกทาปพิตังหไปทางทุกขมสทโย อริสเจจังปะหิปะหีนัติเมพิคุเวบุเพออนอนุสุรสุธรมเมสุจขงทัพที่ยนังทัพที่ปัญญาทัพที่วิชาวทัพที่อโลโกทัพที่อีทางทุกขันิโอริสัจจังติเมพิคุเวบุพออนุสุรสุธรมเมสุจขงทัพที่ยนังทัพที่ปัญญาทัพที่วิชาวทัพที่อโลโกทัพที่ตังขบไปที่างทุกขันิโอริสัจจังิกาตันติเมพิคุเวบุพออนอนุสุรสุธรมเมสุจขงทัพที่เยนังทัพที่ปัญญาทัพที่วิชาวทัพที่อาโ

พิเวงเมสุเจสุอริสเจสุเอวันติลิถังวัสกาลังยะถาูตังยานัสนัสุวิสุังโอโหสิเนวะตวังพิเวเถเกศโลเกศมารเกพัมมะเกสวะพัมมณียาปะชายเทวนุสัยยอุตตะสมาสัมพุธีอะิสัมพุทโธปัญญาสิงจะโตเมจะโเมพิเวเมสุเจสุอริสเจสุเอวันติผลิตวัสาการังยะถาผู้ตังยนั้นทนังสุวิสุถังโอโหสิท่าถังพิคเวเสถเกโลเกศมารเกศพัมมะเกสลำพัมมณีญาประชัยยะเทนุสัยยะุตตะ อยามันติมาชาตินาฐานิปุณภะวติอิธมาโวจัพภะขวะอัตมนาปจาวคิคยาพิขุภะขวะโตภาสิตังอภินันทุงอิสมินอิมาสมินจะปณะเวยากรนาสมิงพันยะมาเนจสมาโตโพธิญาสั โกธัญสาวิรัชชังวิตะมังสธรมะจักรุงทัพธียังกินจิตสมุทายัตธรรมมังสะพันตังนิโรธาธรรมันติปฏิเตจภะคะวะพระมัติธรรมะจักเกภูมิมาเทวสัทภูษาเวสุงเตเอตัมพระพะทะพาสีอย่างสีปะระเนยนะทายะตุลังธรรมจักรังปวัตติยังอปติวัฏยังสมเนะนาวาพมเนะนาวาเทเวนาวามเรนะวาพมานุวาเกนะจิวะโลกเสมิติโลก แกสิวันโลกกเปติภูมินางเทวานางสถานสุดวาจตุหารัชกาเทวสมุสาสูจตุมหาจิานางเทวานางสถานสุวาตวัติงสาเทวาสมุสาสูตวัติงสานางเทวนางสถานสุวายามาเทวาสยามาเทวยามาเทวสมุสาสูยามานางเทวนางสถานสุวาตุสตายามาเทวาตรีตาเทวาสรรมุสาวสูตตานางเทวนางสถสุวานิมาตีเทวาสรรมสาปสนิมาตเนี่ยนางเทวนางสถังสุวา พัมมัคกายิกาเทวะสะรามลุศวสุสุเอตัมภะภะราศอย่างศิปะเนนมิคะเทายรุตระงธรรมจักรกรรมวันยังอัปเรยังสมเนนวาธัมมัคพัมมัเนนาวาเทเวนาวาธัมมนุวาเกณะมาเลนาวาธัมมนุวาเกณะจิวาโลกัสสมิติอิติหะเตนะขะเณนะเตนะมุขุเตนะยาวะพัมมโลกาสัตโธอัพภุคคัจฉิอายัญจะทัสสะหสศีโลกัสทัตุสังกปรีสปะปรีสปะเวทีอปัมโนจะโอราโลโอภัสโสโลเกปัตุโลสิอธิการ อุทานังอุทานเนสีอัญญาสิวัตะโพโกทันโยอัญญาสิวะตะโพโกทัน,ยออนยะะโนยต,ติอิติหิหังอายะสมาโตโก,าากโกทันยัสสะอัญญาโกทันโยเตวะวะนามังโอโหสิติบุสุทิก้าบุสุพุทธานุสติอิติปิโสภควะละหังสมาสัมพุทโธวิชังหังสมาสัมพุทโธวิชาจราสัพปนโนสุขโตโลกวิถุรุตโลปุริสธรรมะ ปุริสธรรมสารติสถาเทนุสานัพุทธภควาติบุตรูที่สิธรรมนุติสวาขาโตพควตาธรรมโมสันทิติโกกาิโกเอกัสสโปนัญโกปัจตังเวทิโพยุหิติบุตรี่สิบเอุตรสังขานุสติสุปฏิปันโนพควาโตสาวกสังโฆชูปิปันโนภควาโตสาวกสังโฆยายะปิปันโนภควาโตสาวกสังโฆสามีจีปิปันโนพควาโตสาวกสังโฆาลิสังเจตตาลิบุริสยุคานาทะปุริสปุขะละเอสพควาโตสาวกสังโฆอัคุ อ2สุที่สิบสองสุตสักกะวาสกะวาพุทธสนางอสังอุตมังวะงังทีตังเทวะมนุสสานังพุทธเชนสินาสุปัทวสัพเพูเขาอสมเตสกกะวาธรรมตระนางอุสังอุตมังวังปาลาหุปสสมานังธรรมเตชะชนะโสินาสุปัถวสัพเพปยาุปสมณูเตสักะวาสังฆระตังออสังอุตมังวะังอเนยังปาเนยสังฆเตชะนะโสธินาสุปัทถสัพเพเขาอุปสมเตอสที่สิบสามุสุะคราชินาบัญชรสุเบพ ทัดจามโตพระมังสีชายาสนากตาพุทธาเชตวามาลามสวะหานังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนารามสภาตันหังกาลทโยพุทธะอัตวีสตินายกกาสัพเพปริสิตาไมหังมัทธเกตเตมุสลาสีเสปฏิสิตโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโรจเนสังโฆปริสิตโตไมหังปุเรศภุกุณาการาหาัตเทเยเม,ยมนุโโรุทโทสาลิปโทจัตถคีเนโกทันโยปิภาคัสมิงโมราคานโนเจวามะเกทัดคีเนสวะเน,นาไมหงังอาสุงอนันทะลาหุลากัสโปตมะหานโมอุภาสุงวา มัสโซตะเกเกสโตปิฏิภาคัสมิสุริโยปวัทางกโลนิสินโนสิสัมปโนโสพิโตมุนิปุงเขาวูคุมาราัสโปเทโลมาเฮซีจิตถาวรทโกโซมมหังวัฒนีนิจังปฏิทาสิคุณาโกรปุโนอังคุลิมาโลจาอุปารีนั้นทัศซิวิเทลาปัญจิเมชาตานาเตติและการมามาเซซาสิติมหาเทลาวิชิตาชินาสาวกาเอตาสิติมหาเทลาชิตาวันโตชิโนลซาชันตาสีลเตเชนะอังคบมังเคสุสันทิตาและตนังปุรโตอาสิทัคขีเนเมตาสุตะกลางทัชชัง ปัชโตอาสิวามีอังคุลิมาละกังขัตทะมูลปะติตันจะอาตานาติยาสุตกังอากาเซชะทะชะทะนางอาสิเซซาปะกาละสันทิตาชินานาละวสังยุตตาสัตตปากาละลังเกตาวาตาปิตาทิสังชาตาพาหิรัชตุปัตถวาอาเซซาวิเดยังยันตุอนันตชินาเตชะซาวัสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญเลชินาปัญฉละ มัชชมหีวิหารลันตังมหิตะเลสถาปาเลตุมังสัพเพปะเตมหาปุริาสาสภาอิเจวะมันโตสุขคโตสุลโคชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโคสังขานุภาเวนะชิตัมตารายสัทธามานุภาวะปาลิตโตจารามิชนะปันเฉลศีบุตรที่สิบสี่บุตรศพหุมหากรารบางหุงสหสัมมาพินิมิตุสาบุทันนะคีมีขังอุทิ่เตโคละเซนะมาลาังทานนะที่ทำวิธีนาชิตวามุนิโตตันเตจุสัะปุเตจามังคลานีมาลาติเลกามะพิชุชาชิตาสัพพรัตตลิง โคล,ลามปนาละวะกามะขามะหัตทายขังคันติสุทันตวิธีนาชิตวามุนินโทตันเตจ้าสาวตุเตชัยมังฆลานีนาลาคิลิงฆาเซวะลังอติอัตมาตะปูตังทาวะขิจักกัสมณีวะสุธารุนันตังเมตัมภุเซกะวิธีนาชิตวามุนินโทตันเตจ้าสาวตุเตชัยมัาางฆล,ลานีอุคิตตะขัดขามะหีดหัตท้สุธารุนันตังทาวันติโยชนปะปะฐังคุลิมาลววะวัฏ ววันตังอิทีพิสังขตามโมนุชิตตาวามุนินโทตันเตชซาปตุเตชยมังครลานิกตาวาอากาทับอุทารวังอิวะขัพพนียาจิญญายาทุทาวาจะนางช,นกกนช่ายนังกาชมาเชสันเตนะโสมาวิธินาชิตตาวามุนินโทตันเตชซาปวตุเตชยมังคลานิกัดจังวิหายามาติสัจกวาทเเกตุวาทาพิโรปิติมานังอัต ติอันทพูตังปัญญาปฏิชลลิโตชิตตวามุนินโทตันเตจซาปตุเตเฉย,ยมังฆลานีนันโทปน,นันทาาพูชักคังวิปุธังไม่หิถิ้งปุเตนะเทลาพูชักเคนะมาไปายันโตอิทูปะเทศสาวิทินาชิตตวามุนินโทตันเตจซาปตุเตชฉยมังฆลานีทุูคาข้ที่พูชักเคนะสุทัาตุาทหัตทั้งพัมม,มังวิสุทธิชุติมิด ทิ่พกกาพิธานังยานาคาเทนาวิธินาชิตตะวามุนินโทตันเตชะซาปตุเตชัยมังคลานีเอตาปีพุทธเจมังคลาอัตถคาถาโยวาจโนทิ่นัทีเนสัลเตมัตันทิกิตตะวานะเนกาวิวิธานิจุปตะวานีโมครังสุขังอธิขเมยยานนโรสปันโยพระครุณิโกนะโทหิตายาสภปานินังปุเรตะวาปาแลมีสภาปะโตสัมโพธิมุตมังเอเตนะสัจัวเชนะโโตุเตชยามังขัลังชยันโตโพธิยามูเรศกายนังนันทิวัตโนเอวันตะวังวิชโยโหหิตชยาสุ อปาลาชิปัาลังเกเซเซปาทัพวิโปคาเลอภิเซเกสัมภะพุทธานาอคัปโตปโมทติสุนักขัดตังสุมังขลังสุปภาตังสุขุทิตังสุขุโนสุมุขุโตจัตสุจิตังพัมมะจาริสุปัทขีนางกายกรรมังวาจากรรมังปัทขีนางปัทขีนางมโนกรรมังปัญธีเตปัทขีนาปัทขีนานี้กะตตาวานะ ละพันตเทะปัททะกินีพรวันตุสัพพมังคลังและขันตุสัพพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสัทธาโสธีพรวันตุเตพรวันตุสัพพมังคลังและขันตุสัพพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสัทธาโสธีพรวันตุเตพรวันตุสัพพมังคลังและขันตุสัพพเทวตาสัพพะสังขานุภาเวนะสัทธาโสธีพรวันตุเตบทสวดที่สิบห้าบทสวดปฏิธนคถายาเทวตาสันติวหารละวสินีทุเปิเล ปทีคะเลตะหิงตะหิงตาธรรมะธาเทนะทะวันตุปูจิตาโสทิงกัลณเตถาวิหาระมันทะเลเทราจะมัชฌานวกาจะพิขโวสารามิการานปฏิปุปาสกาคามาสเทสานิขมาจะอิสราสันตาณภูตาสุขิตาพระวันตุเตชลาผู้ชายเยปีจะอันทสัมภาวะสังเสรชชาตาอัฐโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเจเตสเพปิทุขัสกัลโณตุสังขยาท้าตูจีลังสตังธรรมโมธรรมะทราจปุคลาสังโคโหตูจะมัคโควะอัธายะจะ ทิตายาจะอัมเหระคตุสัทธัมโมสเพเปิธรรมจาริโนวุฒิทิงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอริยประเวติเตประสันนาโหตุสัพเพปานิโนพุทธศาสเนสัพสัมมาทานังประเวชันโตกาเลเทโบปวัสตุวุฒิภาวญาติสตานังสมิทังเนตุเมทนิงมาตามพิธาจะคราชานิจังละคขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมมะราชโนประชันละคขันตุสัพพทา ปุสสดทีสิบหกบทสวดเทวตาอุยะโยชนะคาถาทุขปตาจันจุขาพยาปตาจันิพยาสกปตาจันิโสกาปัตุสภเพปีปานิโนเอตาวตาจามิหิสัมพัตังปุญญสัมปทางสภเพเทวานุโมทันตุสภสัมปติสิทธิยาทานังททานตุสัทธายาสีหลังละขันตุสัพทาภาวนาพิรตาโหตุขจันตุเทวตาคาตาปุสสดทีสิบเจ็ดบทสุมังคาถาโหตุสพังสุมังคลังละขันตุสภเทวตา สภากพทธานุภาเวนาโสทีหนตุนิรันตรังหตุสพังมขังรักขนตุสัพเพทวตาสภาธรรมานุพาเวนาโสตีหนตุนิรันังตรังหตุสะพังสมัตขลังรักขันตุสัพเพเทวตาสภาสังฆานุพาเวน่าโสีหงตุลิรันตรังสัพเพุทธารัประตาปัจเจกินจะยังพลังอัหลัตนนั้นจัดตัวชนะยักลังพระเทวีสัพตปโสสัพเพุทธาพระปะตาปัจเจกิน่นจะยังพลังอัหังตนั้นจัตัชนะัขังพระเทวีสัพเพโั แตชนะละขังพระสโสเพพุทธาพระปตปัจิกินจัยังพลังอาหังตรนจัดแตชนะละขังพระวโสเพพุทธาพระปตปัจเกินจักยังพลังอาลังตรนจัดตชนะลขังพระวโสเพพุทธาพระปตปัจเกณจยังพลังอาังตนจัดตชนะลขังพระวโสเพพุทธาพระประตปัจเกจยังพลังอาังตรนัจัดตชนะลขังพรัโสเกยานะคลับ โด้วยภาพแห่งสจักรฐานและภาพขอความเพียรอนุสงฆ์แห่งการบูชาพระตายโดยการส่ายาบูสวมนต์พระสวดพระปริทธและพระขาดเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่พระเจ้าขอให้พระเจ้าผลรจะถูกภายทางปกของพระเจ้าจต้องทางโลกทางธรรมขอถุนเทพพรทั้งหลายโปรดอุโมทาในการสวดสัญญาอุณและคขมาเหล่านี้เมื่อนุโทนาและโปรดมุตรขอให้แก่พระเจ้าวัตถุมงคลโปรดมุตรขอให้แก่พระเจ้าและววัตถุมงคลพระบิดาโยธีหรือโยธีหรือมงคลตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงทสามสิบครั้งขึ้นให้เปลี่ยนด้วยภาพแห่งพับิกจงสำเร็จสำสิทธิระการเทสาธุ อุษุข้ระเจ้าหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตวิภาวนาขอป็นพระพุทธชา้าธรรมชาติสักพุชาขอบุญยิ่งสงสง้มจตาลมสดมนต์เจริญปีภาวนาลุก่านขอจปอดจากราชัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์ใจถึงสิ้สุามัลลนที่การงานสรกสัละมันทั้งหลาสมบุพรสังสมบัต er, ิประวสมบัติืองใจทำ้ใการมีกนากรรมหาเกี่ยวญาญาณและเจริญรุจจตุพุทธนิันษนชงสีืออายุวนาสุขาพรานเถขอธโมาบุญกับรับ